สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันเลยนะครับทุกๆวันเลยนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถึงทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่าเราก็มาเริ่มชมกันได้เลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝาก บ้างนะครับอ่าครับ เมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะ เมื่อวานนี้ออกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ให้แปดเก้าศูนย์ มาทั้งศูนย์ทั้งเก้าเลยเนาะอืม แต่หนึ่งเก้าคู่เจาะไม่มีหนึ่งศูนย์คู่เจาะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเจาะเจาะผิดพลาดอะ จะผิดพลาดประจำเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับให้ระมัดระวังนะครับคู่เจาะนะถ้าเกิดใครเจาะเก่งก็เจาะเลยนะครับใส่เลยไม่ต้องมาใส่ตามอาจารย์นะครับเพราะมันหลุดบ่อยแต่เด่นเนี่ยอาจารย์ไปได้อยู่ได้ไปต่อทุกวันทุกวันอยู่นะครับเด่นนะครับแต่จับคู่เนี่ยจับไม่เข้าสักทีเลย จับยากเหมือนกันนอกจากมันไม่มีทางหนีแล้วมันถึงได้จำยอมอยู่ ในตัวที่อาจารย์จับนะประมาณนี้นะครับ ครับ เมื่อวานนี้สาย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 วินสามสี่ห้าหกแปดเก้า มาอย่างละตัว มาแต่เก้า หนึ่ง ศูนย์ไม่มีนะครับอืมครับ อืม อ่ะวันนี้ก็ไปต่อนะครับไปต่อนะวันนี้ก็หนึ่งสองสามนะครับเน้นที่ อ่า สองนะครับกับสามนะครับลองหนึ่งนะคอยดูนะมันจะมาหนึ่งนะบอกไว้ก่อนนะครับตัวรองมันชอบมานะครับ อืม สอง ตัวเลขตรงอื่นหน่อย สองสี่สี่สองสามสี่สี่สาม สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามสองหกหกสอง สามหกหกสาม สองเจ็ดเจ็ดสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับส่วนชุดวินนะครับ สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดนะครับ อ่าตามนี้นะครับอืมตามนี้นะครับ ชุดวินนะอ่าเอาเรามาดูคู่ทั้งหลายเลย หนึ่งสองสามนะครับขอเน้นที่สามแล้วกันนะ อ่าสองกับหนึ่งเป็นตัวรองนะครับใครชอบหนึ่งก็จัดไปนะครับตัวรองนะมันชอบมานะ อันนี้คือคู่ เจาะนะครับที่ว่าไม่แม่นไม่แม่นนั่นแหละ ไม่เข้าสักทีนั่นแหละก็อันนี้แหละ ให้จับคู่กันใหม่เลยนะครับ อ่าครับสองสามสองสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับส่วนชุดวินนะครับตามนี้สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใครชอบเลขในนี้สักตัวหนึ่งหรือสองตัวคำนวณออกมาตรงกันก็จัด จัดเลยนะครับไม่ต้องมารอนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย รูดนะครับขอเน้นที่สามนะครับ ลอง หนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนสองนี่เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ สามกับรองหนึ่งนะครับส่วนสองตัวนี้นะครับ อ่าตัวเจาะเน้นค่ะเน้นที่หกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดนะครับนี่นะครับหกกับเจ็ดหมายความว่า หกกับเจ็ดก็เด่นพอๆกันนะอ่าใครชอบหกกับเจ็ดก็เอาไปใช้ได้นะครับ คู่กับหนึ่งสองสามนะมันจะมาไหมอ่าก็พิจารณาดูใครใครชอบ ใครชอบหกกับเจ็ดนี่ก็จัดได้นะครับประมาณนี้นะมันจะมาอยู่ประมาณนี้แต่ไม่รู้มันจะมาคู่กับหนึ่งสองสามหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบหนึ่งสองสามก็จัดไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับตามที่มันหมุนเนี่ยมันจะหมุนแบบนี้แหละ จนกระทั่งมันหยุด ทำเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับอันนี้ไม่ต้องมาดูนะครับจดไปนะครับให้จดนะครับไม่ใช่ว่ามาให้ดูหมุนนะครับทางที่ดีมาช่วยหมุนดีกว่า <laughs> เหนื่อยแล้วเวียนหัวแล้ว ขอยาดมหน่อย <laughs> ตามนี้นะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮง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 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับกี่นาทีแล้วโอ้หมุนไปหมุนมาห้านาทีเลยครับโชคดีครับ